เอาเทรนเนอร์ส่วนตัวแบบสุดหล่อสุดเท่นะครับ ผมขอท้าพี่แมนเลยฮะ แต่ใครที่พลาดก่อนคนนั้นต้องโดนบทลงโทษของทางรายการนะฮะ เราจะมาดูกันนะครับว่าห้องที่นี่นะครับ สวยขนาดไหนครับ มาไป
Around with Sean
สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับในรายการ Around with Sean นะฮะ วันนี้นะครับผมพามา staycation ที่ sindhorn midtown นะครับ อย่ารอช้าเลยครับ เราเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมกันดีกว่าฮะ นี่นะฮะระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเรื่องโควิดตอนนี้นะครับผม
ขออนุญาตเสิร์ฟเป็น welcome drink ของทางโรงแรมนะครับคุณผู้ชาย
อันนี้นะฮะเป็นน้ำต้มยำ welcome drink ของโรงแรมนะครับ นี่มีแบบข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะเดี๋ยวผมจะมาลองชิม
ใช่ครับรสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ ถ้าคุณผู้ชายอยากได้ความเผ็ดแล้วก็ความเป็นต้มยำที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยสามารถเหยาะทาบาสโกเพิ่มได้ด้วย
ขอบคุณครับใส่ความเผ็ดเหรอฮะ นี่นะฮะ รึบ เผ็ดจริง อันนี้คือเผ็ดจริงนะครับ
ต้มยำมะ
ต้มยำอย่างนี้เลยฮะไปเราเช็คอินเสร็จแล้วนะฮะ เราจะมาดูกันนะครับว่าห้องที่นี่นะครับ สวยขนาดไหนครับ มาไป เราจะมาดูความสวยงามของที่นี่ว่ามันจะสวยงามขนาดไหน ผมตื่นเต้นมากซึ่ง เอาผิด ห้องนี้สวยมากนะครับ ห้องนี้นะครับ2ห้องนอนนะครับสำหรับคนที่ชอบมาอยู่แบบครอบครัวนะครับ อันนี้เป็นแบบเหมือนโซนแบบนั่งเล่นชิลๆกันกระนุ้งกระนิ่งกระนิ่งกันนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับเป็นแบบเหมือนเป็น welcome drink ของทางโรงแรมนะครับ เป็นขนมแล้วก็เป็นน้ำนะฮะ ส่วนโซนนี้ก็สำหรับคนที่ชอบทำอาหารนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็จะมาทำอาหารตรงนี้ แล้วก็เราไปดูห้องนอนกันดีกว่าฮะ อันนี้นะครับเป็นห้องสำหรับนอน1คนนะครับ ออกแนวเล็กๆนะฮะแต่สบายนะครับ ไม่ได้แบบดุอัดมากมายนะครับ ส่วนห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยสำหรับนอนได้2คนนะครับโทนสีเขาแบบจัดเรียงกันสวยมาก เรามาดูห้องน้ำกันดีกว่านะครับ นี่ ห้องน้ำดีไซน์แบบเรียบๆนะครับ แต่ดู สวยแล้วก็ modern มากเลยนะฮะ เรามาคุยกันดีกว่านะครับ ว่าทำไมผมถึงทำ Around with Sean ขึ้นมานะครับ เกิดเรื่องมาจากที่ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ พาผมไปกินร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งที่เนี่ยยังไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนะพอผมไปถึงนะครับ ร้านอาหารสวยมากแล้วก็อาหารอร่อยมากนะครับ ผมก็เลยเกิดไอเดียที่ว่าอยากทำ Around with Sean ขึ้นมาให้ทุกคนติดตามสถานที่ที่เป็น hidden gem จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเอ่ยร้านอาหารเอ่ยภูเขาทะเล แล้วก็ติดตามตัวผมได้ด้วยในสไตล์ของผมเองนะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าอยากจะว่ายน้ำนะฮะ เราก็ต้องไปว่ายน้ำกันดีกว่านะ ไม่ใช่นะฮะ มา นี่นะครับเราก็มาอยู่ในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ แต่ในเรื่องสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับเขาเลยจำกัดให้คนเข้าไม่ได้แค่ 5 คนนะครับ และที่นี่ยังมีบริการค็อกเทลแล้วก็ม็อกเทลด้วยครับ แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับ มันก็เลยยังดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ ผมก็เลยดื่มเป็นม็อกเทลแทนนะฮะ ตอนนี้นะครับผมอยากลงน้ำแล้วเราก็มาลงน้ำกันดีกว่า หลังจากที่เราว่ายน้ำเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือการออกกำลังกายครับ แต่ช่วงสถานการณ์แบบนี้นะฮะ ก็ไม่สามารถไปใช้ฟิตเนสได้นะครับ ผมก็เลยเอาเทรนเนอร์ส่วนตัวแบบสุดหล่อสุดเท่นะครับ แล้วก็เป็นนายแบบที่ import มาเลยนะครับไป นี่นะครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ แมนสุดหล่อนะฮะ เนี่ยหล่อเท่ไหมครับสมคำล่ำลือไหมครับ วันนี้พี่แมนถอดหน้ากากก่อน
โอเคถอดหน้ากากก่อนเนาะโอเค
ใช่ นี่อันนึงนะฮะ
หมดแล้วหมดแล้วครับ
เอาหมดแล้ว
โอเค
พี่แมนจะมาสอนอะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้นะครับจะมาสอน3ท่านะครับผม
ใช่ฮะครับ
ก็จะเป็นกล้ามเนื้อ ขานะครับผม กล้ามเนื้ออก
อ๋อไม่มี
แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อทั้งตัว
อ๋อ
เรียกว่าการทำลายไขมัน เราจะมาที่ท่าแรกกันเลยนะครับท่าสควอตสำหรับคนที่ทำเป็นมือใหม่นะครับผมแนะนำเป็นอันนี้เลย
ได้
ยกแขนขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วให้เราคิดซะว่าเรานั่งลงไปที่โซฟา
อ๋อ
แล้วลุกขึ้นมา ขมิบก้น อันเนี้ยได้กล้ามเนื้อต้นขาและกล้ามเนื้อก้นด้วยนะครับผม ถ้าสมมติเราอยู่บ้านเนี่ย ท่านี้เป็นท่าที่สร้างกล้ามเนื้อได้ดีนะ โอเค เดี๋ยวให้คุณชอนมาลองทำดูเลย
ได้ฮะ
อันนี้คุณชอนขยับตัวเข้าไปอีกนิดนึง เดี๋ยวนั่งปุ๊บ โอเค ก้นแตะปุ๊บ ขึ้นมา ขมิบก้น นั่นแหละ อันนี้ขมิบแรงไป
ขอขึ้นเลยครับ
ขมิบเบาๆปุ๊บ
หนึ่ง
เราทำก่อนสัก10 ทีผมว่าโอเคแล้วโอเคแล้วนะผมเดี๋ยวเราลองมาทำจริงกันเลยเดี๋ยวนี้ผมจะออกคู่กับ
ได้
Sean
ได้ครับกี่ทีครับบอกมาเลย
นะฮะ ถ้าเป็นคนทั่วไปผมแนะนำ 10-12 ครั้งนะครับผมแต่ถ้าเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อขนาดนี้นะฮะ15 ทีขึ้น
มา
<laughs> มาลองดูครับ1 2 ไป 1ช้านิดนึงครับ15โอเคนะครับผมเราจะทำทั้งหมด4เซตนะครับแล้วก็ พักประมาณ1นาทีแล้วกลับมาทำเหมือนเดิมนะครับท่าที่2นะครับผม push up นะครับ push up ก็คืออันนี้จะได้กล้ามเนื้ออกกับกล้ามเนื้อหลังแขน
ได้ฮะ
เราจะต้องมาแบบนี้เข่าอย่างนี้ระวังมือทีละข้างขยับไปนิดนึงเราจะหายใจเข้า ลง เราจะทำอย่างนี้นะครับวอร์มสัก10ทีนะครับก่อนเล่นจริง ถ้าสมมติรู้สึกว่า มันเจ็บเข่าเราเอาหมอนมารองได้นะครับตรงเข่าแต่ถ้าคนที่
ได้
advance แล้วเนี่ย เราไม่ต้องใช้เข่าลง วางมือนะครับวางขาทีละข้างอย่างนี้ แล้วลง
อ๋อ
เดี๋ยวให้คุณชอลองทำดู
ได้ฮะหนึ่งสองสาม
2 ข้างไป
อันนี้ใช่
ช้าๆใช่โอเคครับอันนี้เนี่ยถ้าคนที่ฝึกทำใหม่ๆนะครับก็ 10-12 ครั้งเหมือนกันแต่ถ้าคนที่ มีกล้ามเนื้อขนาดนี้แล้วเนี่ยผมแนะนำ15 ทีขึ้นเหมือนเดิม ส่วนท่าสุดท้าย เราจะ burn ไขมันทั้งตัวนะฮะท่านี้เรียกว่า burpee นะครับผม burpee เนี่ยเราจะต้องใช้พื้นที่นิดนึง
เบอร์ปี้ที่หนูเซเว่นนะครับพี่
อันนั้นมัน Slurpee ครับ
เอามาต่อต่อต่อครับ
ก็แนะนำง่ายๆนะครับตอนแรกท่าเหมือน squat เลยก็คือท่าแรกที่มี squat เราจะมารวมกันก็คือวางนี่วางนี่
นี่ นี่
แล้วดึงเข่าเข้ามา
อ๋อ
เป็น squat ก่อนแล้วขึ้นเห็นไหมครับสองท่านี้รวมกันเป็นท่านี้แต่เราจะทำต่อเนื่อง1
โอเค ได้ครับ
2 3แล้ว
นี่
ดึงกลับมา อันนี้นับ1 นะครับ
หนึ่ง
เป็นไงครับวันนี้
ก็ได้อะไรมาก
ได้อะไรไหม
ได้อะไรเยอะมากฮะขอบ
ได้เยอะมากเลยครับ
ใช่ครับ
โอเค
อ่ะเรามาดูซิกแพคกันดีกว่าว่าพี่แมนซิกแพคเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าทุกคนนะอาจจะเคยเห็นพี่แมนในด้านโซเชียลนะฮะแต่ผมก็อยากเห็นของจริงมาก
โอ้
มา
ผมถอดคนเดียวเหรอฮะ
ผมถอดช่วยก็ได้
ได้โอเค
แต่ผมจะไปเดินมา
ทำเร็วไงเมื่อกี้ทำเร็ว
นี่นะฮะ ไม่ใช่นะฮะ
นี่เป็นไง
มาตอนนี้ผมรู้สึกว่า เหนื่อยมากและต้องการน้ำมาก ต้องการน้ำอะไรที่มันเป็นน้ำอร่อยนะฮะเราก็จะหยิบขึ้นมาหยิบมันขึ้นมา มันคือน้ำส้มนะฮะของ Hippo Love Juice นะฮะอันนี้ผมไม่ได้tie-in นะครับมันคือ Hippo Love Juice นะครับขึ้น Facebook แล้วก็ Instagram ตรงนี้นะครับผมนี่หรือว่าขึ้นทางด้านล่างนะฮะผมชอบทำมากเขาเขียนว่า Munchable 100% Orange Juice นะครับนี่พูดอังกฤษเก่งมากนะฮะมันมีน้ำส้ม4สายพันธุ์ด้วยกันนะครับมีเขียวหวานสายน้ำผึ้งนะฮะไม่ใช่โรงเรียนสายน้ำผึ้งนะครับมันคือส้มสายน้ำผึ้งนะฮะโชกุนนะครับแมนดารินนะครับ
ส้มสายน้ำผึ้ง คือสายน้ำผึ้งไหน
นะฮะ มีทั้งหมด4สายพันธุ์ด้วยกันเลยและเขาบอกว่าแบบไม่ใส่วัตถุกันเสียเลยพี่
โอ้
ลองชิม
เดี๋ยวผมลองชิมนะครับผม
เขาบอกว่าเป็นแหล่งวิตามินซี
ดีครับวิตามินซีเนี่ยช่วยเรื่องของกระดูกและฟันและยังเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ผมกำลังจะพูดแล้วพี่แมนยังพูดก่อน
ขอโทษด้วยครับเดี๋ยวลองชิมกันเลย
ใช่
ต้องบอกเลยนะครับว่าน้ำส้มทั่วไปที่เราเคยทานเนี่ย
ใช่ครับ
จะไม่มี เนื้อส้มอยู่ในนี้อันนี้เขามีเนื้อส้มอยู่ข้างในนะอร่อยมาก
ใช่ไหม
จริงฟินออกกำลังกายเสร็จกินอะไรเนี้ยจะสดชื่นมาก
เฮ้ยสดชื่นมากผมรู้สึกอยากออกกำลังกายอีกทุกคนจับตาให้ดีครับอันนี้นาทีทองของทุกคนนะครับคุณสามารถได้น้ำส้มฟรีง่ายนะครับแค่กดไลค์แชร์เพจ Facebook นะครับแล้วก็ IG นะครับผมและส่งที่คุณไลค์และก็แชร์ตรงนั้นนะครับส่งมาที่ Line Official ของ Hippo Lost Juice นะครับคุณก็จะได้น้ำส้มฟรีๆกินที่บ้านฟรีขวดหนึ่ง
โอ้โห
ขวดหนึ่ง ใช่
สุดยอดครับ
คุณจะรับรู้ถึงความอร่อยของน้ำส้มนี้มาก
แต่อร่อยจริง
อร่อยจริงไหมใช่
อร่อยจริง จริงดีครับกินแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับผมว่า ทุกคนเนี่ยควรจะต้องลองชิม
อันนี้คงไม่ได้ชิมประมาณพี่
โอ้
อันนี้พี่กิน
เห็นไหมเนี่ยมันมีแล้วจริง
เออใช่มันมีเนื้อจริงเราจะมา challenge กันผมขอท้าพี่แมนเลยฮะขอทำ planking
ได้ครับ
มา
ได้
เราจะมาทำ planking โดยไม่จับเวลาแต่ใครที่พลาดก่อนคนนั้นต้องโดนบทลงโทษของทางรายการนะฮะ
ปกติผมทำได้3 ชั่วโมงนะ planking อ่ะ
ผมทำได้ 3วัน
ได้ครับงั้นคุณทำก่อนเลยโอเค เดี๋ยวจะอธิบายนิดนึงครับถ้า planking เนี่ยจะได้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะ
ได้ครับ
โอเคครับเอาเลยนะเอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
ครับวางมือเอาอย่าง
มา 1 2 3
หนึ่งสองสาม อันนี้สั่นจริงหรือยังไงเนี่ย
คือเพิ่งว่ายน้ำมาใช่ไหม
เออคือมันเพิ่งว่ายน้ำมาอากาศมันก็หนาว
เก่งท้องนะครับนี่ยกท้องไว้นี่ช่วยได้
2,000 years later.
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วเห็นไหม
กลับมาแล้ว
หายใจไว้หายใจไว้หายใจไว้ อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอม
ผมทำได้3วันทำได้3วัน
อ่า
คืออันนี้คือ ที่ผมไปว่ายน้ำก่อนเนี่ย เหนื่อย
ต่อให้ผมใช่ไหม
มันคือการต่อให้รู้ป่ะ
อ๋อแต่ว่าคุณแพ้ไงคุณแพ้คุณก็ต้องโดนทำโทษ
ใช่มันเหมือน บทลงโทษคืออะไรฮะ
อ่ะเดี๋ยวว่ากันตอนดินเนอร์
อ่า
ขอตัวไปพักก่อนนะคะ
ได้ฮะไปเราไปเตรียมตัวไปดินเนอร์กันดีกว่า
ได้ครับ
มาฮะ นี่นะครับเราก็มาอยู่ร้านอาหารนะฮะที่มีชื่อว่าเสน่ห์จันทร์ฮะเป็นร้านอาหารที่เขาบอกว่าอาหารไทยอร่อยมากแต่ก่อนที่เราจะกินอาหารน่ะเรามาถ่ายรูปคู่กันก่อน
อืม ครับ อ่าได้ได้ครับ
เพราะว่าคิดถึงพี่แมนมากไม่ได้เจอกัน
อ๋อไม่เจอกันนาน
นานมากนะฮะ
อ่าโอเค
แต่ถ้าเพื่อนๆทางบ้านคิดว่าแบบเอ้ยถ้าสมมติเราถ่ายรูปแล้วเราอยากจะเก็บภาพเป็นความประทับใจอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ผมก็มีสินค้ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับที่มันแบบว่าตอบโจทย์ตรงนี้มากก็คือ
เฮ้ยได้จริงเหรอ
ใช่ก็คือ Paper Lang นะฮะเขาบอกว่าพกพาง่าย
อือฮึ
ไม่ต้องใช้หมึกเลยแล้วก็พิมพ์จากความร้อนเท่านั้นใช้งานง่ายมากก็แค่ลิงก์บลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเราแล้วก็ส่งรูปแบบผ่านมือถือเข้าสู่เครื่องนี้แล้วเครื่องนี้ก็จะปริ้นออกมาเป็นรูปเราเลยฮะ
อ่า อืม เขาเครื่องนี้อืม โหอ่ะเดี๋ยวลองดูไหมฮะ
มา เรามาลองทำกันดูดีกว่า
อืม
หยิบเครื่องมา
อ่ามาแล้ว
มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองปริ้นรูปนี้กันนะฮะ
อ่าสงสัยน่าจะรูปไปแล้วนะฮะตุ้งตุงตุ้งตุง
ยัง
รูปกำลังออกมาแล้วนะฮะตั้งนิดนึงนะฮะให้ทุกคนเห็นนะฮะ
อืม
นี่ออกมาแล้วออกมาสองรูปนะครับผมนี่
โอ้โหนี่เวลาฉีกอะเห็นไหมเขาจะมีตรงนี้เราสามารถฉีกปึ๊บ
ใช่ ง่ายมากเลยอะใช่ป่ะ
ใช่
นี่ เครื่องนี้นะครับไม่ได้เหมาะสำหรับแค่ปริ้นรูปเท่านั้นยังเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์ด้วยที่ก็แค่
ประกัด
copy paste ข้อความเข้าไป
อืม
แล้วก็สามารถใส่กระดาษสติกเกอร์ได้ด้วย
อืมก็ปริ้นออกมาเลย
แล้วก็ปริ้นออกมาปุ๊บแล้วก็แปะเข้าไปในกล่องวัสดุเลยฮะ
เออผมว่าดีนะผมว่าดี
หรือว่าจะเป็นนักศึกษาที่อยากจะ short note สั้นๆ
อืม
หรือช่วงนี้นะครับกำลังจะใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วสามารถปริ้นรูปแฟนก็ได้
อืม
แล้วก็แบบว่าแอบเซอร์ไพรส์แฟนก็ได้ประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะ อาหารก็มาแล้วนะครับโอ้โหอาหารน่ากินมากพี่แมนใช่ไหมเราก็ต้องมาชิมกันดีกว่านะฮะ
น่ากินมาก
นี่ ผมอยากกินมาก
เดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะเราอ่ะจะมีบทลงโทษไง
นึงแป๊บนึงฮะ
โดยที่บทลงโทษของคนแพ้ก็คือเราจะให้ผู้ที่ชนะเป็นคนเลือกอาหารให้เออว่ามื้อเนี้ยคนแพ้จะได้กินอะไรบ้างเป็นสิทธิ์อยู่ที่พี่แมนเลย
อ้าว ก็เมนูที่ผมจะแนะนำให้น้อง Sean นะครับผมเห็นอุ้ยเห็นหุ่นดีอย่างเงี้ยเนี่ยต้องกินเป็นออร์แกนิกนิดนึงเราจะเลือกอาหารออร์แกนิกให้นะครับนี่เลยอันนี้ของน้อง Sean นะครับแต่อย่าเพิ่งน้อยใจไปมีให้อีกนะครับเราก็จะเอาตรงนี้นะครับมาเพิ่มให้เพื่อเพิ่มสีสันของอาหารนะครับผมเสร็จแล้วมันจะจืดไปโอเคมันจะจืดไป
อ๋อ
เราก็จะมีอันนี้เป็นพริกนะครับให้สามารถเราสามารถคลุกกับอันนี้กินได้นะครับ
แล้วพวกกับเกือบอะฮะ
อ๋อโปรตีนโปรตีนโปรตีน
ใช่โปรตีน
โปรตีนเนี่ยเราจะเป็นโปรตีนจากนี่ครับผมไฟนะครับอันนี้ ค่อนข้างครบเลยถ้ามีทั้งไฟเบอร์ทั้งโปรตีนนะครับสงสารสงสารอีกสักอย่างหนึ่งอีกสักอย่างหนึ่งกัน เราจะแบ่งให้นิดนึงครับอันนี้นะอ่ะ โอเค นี่คืออาหารของผู้แพ้นะครับผม
แล้วเราหยิบตรงนี้กินได้ด้วยไหมฮะ
แบบนี้นะ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอันนี้คือของผู้ชนะครับโอเคครับลองดูฮะเดี๋ยวผมก็จะกินแบบผู้ชนะเขาจะกินกันนะฮะโอ้ขอโทษ
ไม่ได้ค่ะ
นี่นะครับ
นะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะฮะ โอ้ย
เขา
ไม่ได้ครับไม่ได้คุณกินนั้นไปผมกินนี้ ค่อนข้างกรอบ
ถ้าพี่แมนจัดให้อย่างนี้ผมก็จะกินนะครับเพราะว่าพี่แมนเป็นเทรนเนอร์ชื่อดังนะฮะ
ใช่ ถุงทองอร่อยมาก เป็นไงฮะ
อืม
อร่อย
อืม
อุ้ยไข่พะโล้ไข่พะโล้เนี่ยเวลาเราทานจะต้องมีน้ำติดมานิดนึงนะฮะ ปึ๊บแล้วน้ำราดตรงไข่แดง ปึ๊บ มีข้าวนิดนึงนี่เห็นไหมมีข้าว
เออทำไปเลย
<laughs> ผมก็จะทานข้าวของผมอย่างอร่อย
ช้อนตักกุ้งหน่อยดิตัวหนึ่ง
อ่ะจริงเหรอ
ตักให้พี่แมนอ่ะตักให้พี่แมนอ่ะ
ขอบคุณครับ
กินให้อร่อยนะครับพี่
โอเคครับตอนนี้อาหารอร่อยมากนะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตทานอาหารก่อนนะครับ
วันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่แมนมากนะฮะ
ครับ
ที่มาช่วยสอนออกกำลังกายแล้วก็ยังให้ผมกินอาหารอร่อยๆด้วย
อาหารคลีนครับอาหารคลีน
ใครสนใจติดตามพี่แมนนะฮะติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างฮะ
ใน Instagram นะครับ Momotaro Man 63ครับผมเป็นภาษาอังกฤษ
แล้ววันนี้นะครับ Around with Sean EP 1นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ EP 2นะครับผมไปไหนนะฮะต้องติดตามกันดูนะครับว่าผมจะไปไหนฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีที่ไหนอยากให้ผมไปนะฮะก็อย่าลืมมาช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับและอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ
I love it, Sean. I love it, Sean.